สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูเกย์อ้วน เกย์หยือ เกย์เฒ่า เกย์อ้วนดำ กำลังตำส้มตำนี่ เพิ่นก็เหลียวมาเห็นกล้อง เพิ่นก็นี่ นี่ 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 ตอนนี้เพิ่นกำลังตำปูปลาร้า คาดว่าจะเป็นตำปูปลาร้าเนาะ อันนี้ก็กำลังจะใส่เครื่องปรุงไป ก็จะมีน้ำตาลปี๊บผสมอะไรอะ น้ำกระเทียมดอง ปูปลาร้า แล้วก็น้ำปลาร้า นี่ก็จะเป็นกำลังหั่นมะเขือเทศ นี่ก็ใส่ลงไป มะเขือเทศนี่จะใส่สองลูกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่แพงเท่าไหร่ ก็ใส่ไปนะครับ ไม่หวงของ นี่ก็ดูกันต่อไปนะครับ นี่ อ๋อ นี่คือตำปูปลาร้าอีหลี ก็กำลังจะใส่ปูดำ ปูที่เห็นนี่จะเป็นปูดำนะครับ นี่ก็จะปาดครึ่งไป เพราะว่าปูดำนี่แพงมากนะครับ แต่ถ้าเป็นปูนาก็ยิ่งแพงไปอีก นี่เพิ่นตำนี่ เพิ่นก็หยิบถั่วฝักยาวมา อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นยำหมูยอ ตัดภาพมาอีกหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแมวกึกนะครับ แมวที่บ่ค่อยเว้า แมวที่ปากบ่ออก อันนี้ก็จะ นี่ก็บีบแขนโชว์ น้องก็ไม่ร้องนะครับ เพราะว่าน้องไม่เคยเป็นแมว น้องชาติที่แล้วน่าจะเป็นหมาก็เลยร้องไม่ได้ เสียงน้องก็จะร้อง แอะ <laughs> มันก็แอะเป็นอย่างเดียว น้องไม่ร้องเหมียว
อันนี้ก็น้อง
หันมาอันนี้ก็จะเป็นหลานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลานที่ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็จะเป็นโจรประจำบ้าน นี่ นี่กำลัง นี่ทรงอย่างแบด แซดอย่างบ่อย ทรงอย่างแบด แซดอย่างบ่อย เออ เต้นไปหนึ่งกลุ่ม วันนี้ก็จะพามาดูแบบไม่ถึงประมาณ 2 นาที แต่ข้างหน้าอยากดูยาวๆ แต่ถ้าอยากดูยาวๆ เดี๋ยวข้างหน้าใส่ให้ดู